สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์นะคะของ Facebook ค่ะ ผ่านเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะ จะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตามนะคะ และมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ มาสมัครสมาชิกก่อนที่ด้านบนได้เลยนะคะ และกรอกรายละเอียดตามนี้ค่ะพอกรอกเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะ และกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ หรือว่าใครจะลงทะเบียนผ่าน Gmail นะคะ ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เลือกที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ คืออันแรกเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะเลือกเป็นรหัส 5435 นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นรายละเอียดของบริการนะคะ แล้วก็เราจะพาไปดูวิธีการใส่ ลิงก์นะคะ ที่ช่องลิงก์นะคะ นี่นะคะ เราเข้ามาที่หน้าเฟซตัวเองแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามีไลค์อยู่ที่ 67 ไลค์นะคะ เราจะทำการกดคลิกตรงที่เวลานะคะ นี่เลยค่ะ วันที่เวลาตรงนี้เลย แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนนะคะ และนำมาวางที่ช่องลิงก์ค่ะ ปริมาณค่ะ เราจะปั๊มอยู่ที่ 100 นะคะ ค่าบริการเพียง 8 บาทนะคะ คือถูกมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็กดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะ ทางแถบซ้ายมือนะคะ จะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด 5 ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะ ทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะ มาวางที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดยืนยันนะคะ เงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา wallet ค่ะ แล้วก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะ แล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ วันที่แล้วก็เวลาค่ะ สถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะ ไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะ หรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ก็นำรหัสตัวนี้นะคะ ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ เลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ คือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปส่งให้เพื่อนนะคะ หากมีการสมัครนะคะ แล้วก็มีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะ อยู่ที่ 5% นะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะ ให้เลือกทางซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้แจ้งปัญหานะคะ กับแอดมินได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะ ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะ ก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นหัวข้อนะคะ ที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแนบรูปได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอด แล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะ นี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินผ่านตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ IG นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์นะคะ ของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเนี่ยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ